ทุกคนรู้ไหม ผมโคตรเกลียด John Cena เลย เป็นอย่างมาก เนื่องจากครั้งหนึ่ง BIGSHOW เคยถูก John Cena ด่าด้วยคำไม่สุภาพที่ว่า มึงมันไอ้อ้วน ไอ้หมูสกปรก ทุกคนล้วนรู้จัก John Cena อดีตแชมป์โลกถึง 16 สมัย แม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นแฟนมวยปล้ำก็อาจจะรู้จักกับชายคนนี้เหมือนกัน เนื่องจากในปัจจุบัน John Cena มีชื่อเสียงมากขึ้น จากการแสดงซีรีส์และภาพยนตร์ในหลาย ๆ เรื่อง ไม่ว่าใครจะรู้จัก John Cena จากอะไรก็ตาม ผู้คนส่วนใหญ่ย่อมตกหลุมรัก John Cena เนื่องจากนักมวยปล้ำผู้นี้เป็นคนที่นิสัยดี และเป็นพระเอกฮีโร่ของเด็กๆหลายต่อหลายคน อีกทั้งเขามักจะคอยช่วยเหลือผู้คนและสังคมอีกด้วย แต่ทว่าสังคมฝรั่งไม่ว่าคนคนนั้นจะเป็นใคร จะมีรูปร่างอย่างไรก็ตามสำหรับฝรั่งเขาแล้ว การที่เราไปทักคนอื่นว่าอ้วนขึ้นนะแน่ โดยเรื่องราวทั้งหมดมันมีอยู่ว่า ผมขอพูดถึง John Cena หน่อยนะ ผมจริงจังมาก ครั้งหนึ่งผมเกือบจะลงมือต่อยหน้าเขาแล้วในยิมของ WWE มันเป็นเหตุการณ์ที่ผมจดจำไม่เคยลืม ยอดนักมวยปล้ำผู้นี้ยังกล่าวต่ออีกว่า วันนั้นผมได้ออกกำลังกายอยู่ในยิมที่ศูนย์ฝึกของ WWE ซึ่งก็มีนักมวยปล้ำหลายคนกำลังออกกำลังกายอยู่ด้วยในเวลานั้น ผมจึงได้เข้าไปพูดแซวกับเพื่อนๆว่า พวกนายทุกคนเนี่ยทำไมมันหุ่นดีจังเลยอ่ะ ดูฉันสิ เห็นสภาพแบบเนี้ยฉันคงไม่มีซิกแพค ฉันก็คงอ้วนแบบเนี้ยไปตลอดชีวิตแน่ๆเลย หุ่นพวกนายเนี่ยมันน่าอิจฉาซะจริงๆ ผมพูดกับเพื่อนๆนักมวยปล้ำเกี่ยวกับหุ่นสุขภาพและการออกกำลังกาย แต่วันนั้น John Cena เขาก็อยู่ด้วย และเขาได้ยินสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมด John Cena ก็เดินมาจ้องหน้าของผม ผมจึงถามซีน่าว่า ไงมายืนจ้องหน้าฉันทำไม ทันใดนั้น John Cena ก็พูดเสียงดังใส่กับผมว่า ใช่ไอ้อ้วน นายมันไอ้อ้วน นายมันเป็นไอ้อ้วนลงพุง นายมันเป็นไอ้หมูสกปรก คนอย่างนายอ่ะไม่มีวันที่จะมีซิกแพคได้หรอกเว้ย ถ้านายอ่ะไม่ลงมือทำจริงๆ ตอนนั้นผมโกรธมาก ผมคิดว่าไอ้หมอเนี่ยมันชักตอนนั้นผมเจ็บใจเป็นอย่างมาก ผมอยากจะเดินไปต่อยหน้า John Cena แรงๆสักหมัด แต่ผมก็ได้แค่คิด ผมไม่ทำอย่างนั้นหรอก วันนั้นผมโมโหมาก ผมก็เลยเลิกซ้อมแล้วก็รีบกลับบ้านพักผ่อนทันที เพราะถ้าขืนอยู่ต่อและผมได้เจอกับ John Cena อีกครั้ง ผมก็ต้องมีเรื่องกับเขาแน่ๆ นายมันเป็นไอ้อ้วนลงพุง นายมันเป็นไอ้หมูสกปรก คนอย่างนายอ่ะไม่มีวันที่จะมีซิกแพคได้หรอกเว้ย ถ้านายอ่ะไม่ลงมือทำจริงๆ แต่เมื่อผมได้สติแล้วหัวก็เริ่มเย็นขึ้น ผมก็กลับมาคิดได้ว่า ผมคิดว่า John Cena มันไม่ได้ด่าผมหรอก แต่ผมว่ามันน่ะมาช่วยกระตุ้นให้ผมพยายามที่จะออกกำลังกาย มาสร้างซิกแพคอย่างจริงจังมากกว่า ผมนี่ตาสว่างขึ้นมาทันทีเลย
ถ้านายไม่ลงมือทำจริงๆ
ผมจึงรีบวางแผนเปลี่ยนตารางการออกกำลังกาย จัดระเบียบและควบคุมอาหารทั้งหมด ผมฝึกซ้อมเป็นอย่างหนัก พร้อมกับพยายามสร้างกล้ามหน้าท้องของผมอีกด้วย ทุกครั้งที่ผมเหนื่อย ผมก็นึกถึงคำพูดของ John Cena ใช่ ไอ้อ้วน นายมันไอ้อ้วน นายมันเป็นไอ้อ้วนลงพุง ผมพยายามอย่างมาก จนตัวผมก็ได้มีซิกแพค แล้วก็มีหุ่นที่ดีขึ้นมาก ผมไม่ใช่ไอ้อ้วนลงพุงอีกแล้ว ผมภูมิใจมากกับสิ่งที่ผมพยายามอย่างตั้งใจและได้มันมา ผมแข็งแรงขึ้น อีกทั้งปัญหาสุขภาพก็น้อยลง ทุกๆอย่างผมก็ดีขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเป็นเช่นนั้น ผมก็รีบไปหา John Cena ผมอยากจะไปขอบคุณเขาที่ซีน่าเนี่ยช่วยผมได้คิดได้ และพยายามลงมือเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจัง โดยการลงมือทำ มันน่าเหลือเชื่อมากที่ผมมีกล้ามหน้าท้อง ผมมีซิกแพคแล้วจริงๆ ผมว่าผมไม่เกลียด John Cena แล้วล่ะ ผมว่าผมต้องขอขอบคุณ John Cena มากกว่า ที่ช่วยพูดให้ผมคิดได้ นายมันเป็นไอหมูสกปรก คนอย่างนายอ่ะไม่มีวันที่จะมีซิกแพคได้หรอกเว้ย ถ้านายอ่ะไม่ลงมือทำจริงๆ ซึ่งเรื่องราวนี้เป็นที่น่าชื่นชมของผู้คนที่ได้รับรู้ หลังจากที่ BIG SHOW ได้โพสต์รูปอวดซิกแพคของตน ซึ่งก็ไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะมีวันนี้ได้ มันเป็นเรื่องที่ยากมากๆ ที่คนอ้วนลงพุงอย่าง BIG SHOW เนี่ยจะมาเปลี่ยนตัวเอง มาเป็นคนมีกล้าม มีหน้าท้อง มีซิกแพค ขอชื่นชมในความพยายามของ BIG SHOW จริงๆ ท้ายนี้เราอยากให้ทุกคนเมื่อได้ฟังคลิปนี้แล้ว ทุกคนได้ข้อคิดอะไรกันบ้าง และอยากจะลงมือทำอะไรบ้าง หลังจบคลิปนี้ไป ลองมาแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย